ว่าจะเอาโนวาทีน่าไปซื้อเกาเหลานะฮะคนเสลอมาแล้วฮะ
มาพร้อมกับทอดโครงไก่นะฮะ Let's go.
มันจะรีบไปดูโรงสีข้าวของมันนะฮะ สวัสดีครับผมบ่าวจ้อยไทบ้านIndychanel นะครับ Let's go แกไปคนเอาน้ำมาแต่เช้านะฮะ
ตาอีโตนชิดปักจ้อยตาอีโตนอีหลี เซ็งเลย
กะว่าสีข้าวเสร็จจะไปซื้อเกาเหลามากินนะฮะ สีข้าวกระสอบละยี่สิบบาทครับ ถ้าคิดว่าแพงก็ไปสีที่อื่นครับ Let's go ไม่ง้อฮะ
ว่าจะเอาโนวาทีน่าไปซื้อเกาเหลานะฮะคนเสลอมาแล้วฮะ เซ็งนะฮะ
อยากกินเกาเหลาครับ มีปีกบนปีกล่างนะฮะ ไว้กินตอนแลงกับตำมะฮุงนะฮะ
จะทดสอบไม้เซลฟี่ใช้ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอตอนขับมอไซค์นะ
ก็ชีวิตมันตัวคนเดียวครับ มาถึงแล้วครับร้านแจ๊ตุลาพาณิชย์นะครับ Let's go ได้มะยมดองกับน้ำโค้กครับแก้วขวดหนึ่งฮะ ตอนนี้เขาไม่รู้หรอกครับว่าผมทำยูทูบเขาหาว่าผมบ้าครับ Let's go มันก็เลยถ่ายทำให้ดูเยอะกว่านี้ไม่ได้ฮะ บอกตรงๆครับ